ตอนนี้เราอยู่ที่รามเซา ไต่ขึ้นไปโดยที่ไม่มีอะไรกั้นเลย ดูดูดูหญิงนั่ง
Just be careful so you don't drop your telephone later.
อืม กำลังลงไปจ้า เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วก็จะกลับไปที่โรงแรมค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะ ลูกเห็บก็ตกด้วย ลูกเห็บก็ตก เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปที่ซาวน่า หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมาทานอาหารเย็นกันค่ะ อันนี้เป็นสเต็กของโจนัส มีกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย ส่วนเมนูต่อไปเป็นพิซซ่าดิวาโลค่ะ เป็นซาลามี่อร่อยเวอร์ ตอนนี้เวลา สิบโมงค่ะ จะเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์กำลังทำงานอยู่ ทำความสะอาดภูเขา บรรยากาศดีมากเลย อันนั้นคือชื่อโรงแรมนะคะ ถ้าใครจะมาที่ออสเตรียแถวรามซาวนะคะ แนะนำโรงแรมนี้ เพราะว่า staff พูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เป็นกันเองค่ะ พนักงานน่ารัก เพราะว่าหญิงผ่านมาหลายโรงแรมแล้ว บางโรงแรมก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วก็ไม่ค่อยน่ารัก แต่ที่นี่พนักงานน่ารักค่ะ เป็นโรงแรมสี่ดาวนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีซาวน่า ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา หลังจากที่เราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่ Dachstein มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไป
Or maybe not.
เราอยู่บนกระเช้าไฟฟ้าแล้วนะคะกำลังจะขึ้นไปด้านบนของภูเขา เราอยู่ตรง top ของกระเช้าไฟฟ้า มันจะมีกระเช้าไฟฟ้าที่เป็นตู้ข้างล่างให้กับนักท่องเที่ยว แต่เราอยู่ด้านบนสุดค่ะ เป็นแบบเปิดโล่งออกมาเป็นเปิดโล่งเลย ก็คือเสียวสุด ก็จะได้สัมผัสกับบรรยากาศ ความเย็น และก็ตื่นเต้น นี่ขาสั่นแล้วนะคะเนี่ยขาสั่นแล้ว โอเค เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะขึ้นไปด้านบนกันค่ะ No sure we
Yes, we do.
How many meter up there?
I don't know.
Three thousand?
Maybe, let's see, one thousand five hundred, maybe. Uh, you mean the
We check later.
yeah,
I have to check now.
people take picture of us. All right. Look out there. People walking there.
โอ้ยเยอะๆลมเย็นมากเลย เฮ้ยเฮ้ย
Hi, hi. If you want to go back directly, we can jump on that one.
อ้าวตอนเรามาเราคิดแค่ว่าเราจะเดินแบบไม่ต้องไปลุยหิมะ ก็เลยไม่ได้เตรียมรองเท้าที่จะเดินหิมะมาด้วย โอเค let's go. ไปกันค่ะทหารอม
Yes.
ว้าว
Ready? Oh, now it comes.
สองพันเจ็ดร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลค่ะ อุณหภูมิติดลบ ตอนนี้คือหนาวมาก ใส่แค่แจ็คเก็ตยีนตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็รองเท้าก็ไม่ได้เตรียม ไม่ได้กะว่าจะมาเล่นหิมะ ดู ตอนแรกนึกว่าฟรีทุกอย่างนะคะ ฟรีเฉพาะตรงทางขึ้น แต่ที่ไหนได้ต้องจ่าย ถ้าเราจะมาดู Ice เอ่อ Palace ถ้ำน้ำแข็งต้องจ่ายคนละสิบยูโร ว้าว Yes. Yeah, stand in the queue. ตอนนี้เรากำลังเข้าคิวที่จะลงไปข้างล่าง ถ่ายรูป เขาให้คนละไม่รู้กี่นาที ครึ่งนาทีมั้ง เมื่อกี้ลงไปข้างล่างแล้ว เสียว เอาละค่ะ เรากำลังจะเข้าไปที่ อ่า Ice Palace ถ้ำน้ำแข็ง Are you Are you ready?
No, I'm a little afraid.
I don't know my camera can handle the so cold or not.
No,
มัน <laughs> This is ice. <laughs> อ่า มันคือน้ำแข็งค่ะพี่น้อง คือน้ำแข็ง เป็นถ้ำน้ำแข็ง
Neil Armstrong. No landing. Look at this.
อุ้ย my god.
Oh, sorry. <laughs> Fuck.
น้ำแข็งเอ้ยลูกแม่ โอ้เย็นเจี๊ยบเลย น้ำแข็ง น้ำแข็ง
Ja,
Ah.
เราจะต้องค่อยๆเดินค่ะ เพราะว่ารองเท้ามันไม่เข้ากับสถานที่ Careful with your slipper shoe. Me too.
Oh yeah, ice baby.
Hello, man.
No, it's just a
Okay. <laughs> It's not a man.
light bulb.
Oh, the train there. รถไฟ
You know how much ice we have over our heads? Six meters.
อือฮึ หลังจากที่เราลงมาแล้วเราก็มาพักทานอาหารกลางวันกันค่ะ
Very good.
Very good.
Mm.
อร่อยมาก ปกติไม่กินนะคะชีสฟองดู แต่นี่เขามีผักมาให้ด้วย มีพริกมาให้ด้วย อันนี้เป็นกระเทียมดอง จุ่มจุ่มจุ่ม
Mhm.
หลังจากกินของคาวเสร็จก็ตบท้ายด้วยไอศครีมค่ะ ของหวาน สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวออสเตรียนะคะ แนะนำโรงแรมนี้เลย พนักงานเป็นกันเองมาก นี่เป็นบรรยากาศข้างบนค่ะ สวยมากๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เฮดัว.